สั่งเลื่อยยนต์มาใหม่ครับ ยี่ห้อ DragonFly แมลงปอเนี่ยนะครับอ่ามาดูซินี่อันนี้ ตัวเบรก อ่าถังผสมน้ำมัน แล้วก็กรวยเติมน้ำมัน นี่หัวของมันหัวเครื่องยนต์อ่าอะไรหล่นอ่าโซ่ อ่า อันนี้ท่อไอเสีย มีเพิ่มมาให้อีกอันหนึ่งนอกจากที่ติดมากับเครื่อง อ่ามีคู่มือการใช้งานมีประแจขัน มีบาโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว นี่ครับมี อันนี้คู่มือ อันนี้ โซ่อีกอันหนึ่งอ่า ในกล่องนั้นมันมี ตะไบรับคมมาให้ด้วยประแจบล็อกขันหัวเทียน อ่า ประมาณนี้ครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากครับหักส่วนลดแล้วไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ